นี่นะครับเป็นแบบก่อสร้างนะครับ สนามแบดมินตันและสำนักงานนะครับ ขนาด 20 คูณ 53 เมตร สูง 9 เมตรนะครับ พื้นที่ 1,060 ตารางเมตรนะครับ นี่นะครับเป็นแป้น นี่เป็น layout นะครับ ก็จะมีการฝังเพจที่พื้นนะครับ นี่เป็นตำแหน่งเสานะครับ นี่นะครับเป็นแป้นสถาปัตย์นะครับ นี่เป็นรูปด้านนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีเมทัลชีต แล้วก็มีลูเวอร์นะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นผนังก่ออิฐนะครับ นี่นะครับให้ดูแบบไวๆนะครับ มีห้องน้ำนะครับ นี่นะครับโครงทัดนะครับ อันนี้ที่ลูกค้านะครับ สั่งจากแฮปปี้ประกอบสำเร็จจากในโรงงานนะครับ นี่นะครับ โครงทัดที่เราประกอบสำเร็จจากในโรงงานนะครับ นี่นะครับ มีทัดหลักทัดย่อยนะครับ นี่นะครับ จะมีเพจทัดนะครับ มีให้หมดนะครับ เสานะครับ เป็นเสาเหล็กไวแฟงขนาดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ โอเค มีรายการบอกนะครับ ของจริงเป็นอย่างนี้นะครับ โครงสร้างเหล็ก สนามแบดมินตัน แปลงยาวฉะเชิงเทรา ชุดเหล็กทัดนะครับ ทัดที่1ที่2นะครับ ประกอบทัดหลัก แล้วก็ทัดย่อยนะครับ ประกอบมาแล้วนะครับ เสา สูง 9 เมตรนะครับ คานลัดรอบเกล็ดระบายอากาศ แปรโอเมก้า โอเคครับ